สวัสดีครับ ไม่ได้ตั้งใจให้บทมันยาวนะ <laughs> โชตะซึ้งๆนะคะฮานาเอะก็ซื่อบื้อนะคะ <laughs> ความทรงจำในวันนั้น ผมจะไม่มีวันลืมเลยล่ะ
ฉันเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่มาจากเวโซโทน เมืองซีกโลกตะวันตก ต้องมาเรียนที่เมือง ซีซินเทีย เมืองแห่งโลกตะวันออกนี้ มาอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์เล็กๆที่ พวกเขามีลูกผู้ชายคนหนึ่ง หวังว่าเราคงเข้ากันได้นะ
ตอนเจอกันครั้งแรกนะ
ว่าไง ฉันชื่อฮานาเอะนะ มาอยู่ที่นี่หนึ่งปี นายชื่ออะไรหรอ
เออโชตะ
อืม อายุล่ะ
สิบแปดอยู่ม.ปลายนะ
อืม ฉันอายุยี่สิบละ อายุมากกว่านาย งั้นคงต้องเป็นพี่สาวละสิ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ โชตะคุง
นั่นเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันนะ ฮานาเอะเป็นคนที่สดใสร่าเริงและก็ซื่อบื้อด้วยนะผมเลยไม่เรียกเธอว่าพี่สาวสักครั้งก็ไม่ได้ดูเหมือนพี่สาวเลยสักนิดนี่นะ ฮานาเอะตื่นเร็วมันจะสายแล้วนะเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอก
บอกว่าให้เรียกพี่ฮานาเอะไง ฉันอายุมากกว่านายนะ
เร็วๆนะ
รู้แล้ว
ถึงมหาวิทยาลัย
ขอบใจนะ ตอนเย็นมารับเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม <laughs> ก็ใช่นะสิทำไมมารับแล้วก็เธอก็คงหลงทางอีกแง่ๆนะ
เอ้ยฉันเริ่มชินแล้วนะ แล้วก็บอกว่าให้เรียกว่าพี่ฮานาเอะไง
อืม
รีบไปเรียนเลยไป เชอะ
<laughs> รู้แล้วนะ เฮ้ย ฮานาเอะมาอยู่ที่นี่ได้สามเดือนแล้วดูเหมือนจะชินกับที่นี่แล้วล่ะแต่ก็ยังหลงทางกลับบ้าน จำบ้านไม่ได้อยู่ดีนะผมเลยต้องคอยไปรับไปส่งเธอทุกครั้งซื่อบื้อจริงๆเลยให้ตายเธอโชตะมารับฮานาเอะ
เฮ้ยโชตะมารับแล้ว
เออ แล้วนั่นจะตะโกนทำไมล่ะฮะคนอื่นเขาก็มองกันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอ้ยแล้วจะยิ้มแบบนั้นทำไมล่ะโอ้ย ทำไมรู้สึกหงุดหงิดขนาดนี้นะเอ้ย ทีหลังอะไม่ต้องตะโกนแบบนั้นอีกนะ ไม่อายเขาหรือยังไงยายซื่อบื้อเอ้ย
จะอายทำไมล่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยอ่ะ แล้วก็นะ ใครเป็นพี่ใครกันแน่เนี่ย นายเนี่ยชักจะเหมือนพี่ชายฉันไปทุกทีแล้วนะ
อืม ก็เธอมันนิสัยเด็กเอามากๆนะ ไม่ดูเป็นผู้ใหญ่เลยสักนิดนะ
เฮ้ยเฮ้ย ให้มันดูน้อยๆหน่อย ยังไงความเป็นจริงฉันก็ยังอายมากกว่า เรียกฉันว่าพี่สาวสักครั้งไม่ได้หรือไงฮะ
อืม
โชตะกับฉันเริ่มเข้าใจกันได้ จากตอนแรกที่เขาพูดน้อย ตอนนี้เขาก็พูดกับฉันมากขึ้น แต่เขาก็ไม่เคยเรียกฉันว่าพี่สาวสักครั้ง ทำไมนะ ฉันอยากมีน้องชายที่น่ารักเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะ
แต่ละวันช่างแสนเรียบง่ายนะอยู่กับฮานาเอะก็สนุกดีนะ แต่เห็นรอยยิ้มของเธอแทบจะตลอดเลยอะเห็นแบบนั้นแล้วก็อยากจะยิ้มตาม <laughs> นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยแล้วทำไมพักหลังๆถึงคิดแต่เรื่องของใหญ่นั่นล่ะ ฉันยังไม่เคยเห็นเธอร้องไห้เลยเนี่ย จนกระทั่งอะ เอ้ยเธอ เออร้องไห้ทำไมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะ
โชตะ คือว่า คือว่าแม่แม่โทรมาบอกว่าถามมาเจ้าแมวอ้วนที่ฉันเลี้ยงไว้อะ
ฮะ
มันตายแล้วทั้งที่แม่ส่งรูปมันมากำลังนอน หลับสบายมาให้ดูเมื่อวานนี้เอง
เออ เออ เออเออฮานาเอะยังคงร้องไห้ไม่หยุดอะเธอบอกว่าทามะ แมวของเธอตัวเนี้ยสำคัญกับเธอมาก ก็เคยได้ยินเรื่องของทามะ ที่เธอเล่าให้ฟังอยู่บ้างแล้วนะ คงสำคัญจริงๆนะแต่ให้ตายเธอผมไม่ชอบเลยที่เห็นเธอร้องไห้แบบเนี้ย ฮานาเอะนะ เหมาะกับรอยยิ้มมากกว่านะ แล้วจะปลอบเธอยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าพูดว่าพี่สาวสักครั้งเธอจะโอเคขึ้นหรือเปล่านะ เออนี่หยุดร้องเถอะนะฉันคิดว่าทามะน่ะคงไปสบายแล้วล่ะ มันจะเสียใจเอานะถ้ารู้ว่าเจ้าของอย่างเธอน่ะมาร้องไห้ฟูมฟายแบบนี้เพราะงั้นหยุดร้องไห้ได้แล้วนะ นะ พี่ฮานาเอะ
หยุดร้องไห้ งั้นเหรอ เออนั่นสินะ ฉันจะหยุดร้องไห้ เพื่อเจ้าโทมัสขอบใจมากนะโทตะ
เออ
ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
งั้นเหรอ
แต่เดี๋ยวนะ นายเรียกฉันว่าพี่คานาเอะใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เปล่าสักหน่อย เออ
แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินนะ
เออเออฉันมีงานต้องทำนะไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิ
พี่ฮานาเอะงั้นเหรอ
โชตาเรียกฉันว่าพี่งั้นเหรอ อืม ให้ ให้ตายสิเขินสุดๆเลย และตอนนี้เวลาก็ผ่านไปจนครบรอบหนึ่งปี กลับบ้านเกิดแล้วล่ะ เวลามันช่างผ่านไปเร็วจังเลยนะ ถ้ากลับไปแล้วคงจะรู้สึกเหงาแย่เลย นี่โชตา
หืม ว่าไง
พรุ่งนี้ฉันจะกลับแล้วนะ คือฉันอยากจะบอกว่า
อะ
ตลอดเวลาที่หนึ่งปี ฉันสนุกมากเลย ครอบครัวของนายน่ารักมาก ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่กับครอบครัวของตัวเองเลยล่ะ แล้วก็ขอบใจมากนะ ที่ดูแลฉันมาตลอดหนึ่งปี ถึงแม้ว่านายจะไม่เคยเคารพฉันเรียกฉันว่าพี่เลยก็เถอะ ถ้าฉันกลับไปแล้ว ฉันคงรู้สึกเหงาอ่ะ เอ๊ะ
พูดพอหรือยังอะ
โชตา
ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา เธอน่ะทำให้ฉันปวดหัวมาตลอดนะไม่ว่าจะเรื่องหลงทางบ่อยทำตัวซุ่มซ่ามหรือไม่ก็รอยยิ้มงี่เง่าของเธอนะทำให้ฉันจะเป็นบ้าเป็นบอเอานะ ฉันรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้ง ที่เห็นเธอ ยิ้มให้กับคนอื่น และเธอนะยังชอบทำตัวเป็นเด็กอยู่เสมอ ฉันถึงไม่เรียกเธอว่าพี่ยังไงล่ะ แล้วก็นะอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันไม่เรียกเธอว่าพี่สาวก็เพราะ
เพราะอะไรเหรอ
เออ ก็เพราะว่าฉันน่ะไม่ได้อยากให้เธอมาเป็นพี่สาวของฉันนะสิ ฉันน่ะอยากให้เธอมาเป็น
เป็น ใส่ชื่อต่อไป
โถ่เว้ยแค่นี้ก็ยังไม่รู้อีกเหรอ ยายซื่อบื้อเอ้ย
อ้าว แล้วทำไมต้องอยู่ดีๆมาว่าฉันด้วยล่ะ
แฟน
ฮะ เอ๊ะ
ฉันชอบเธอมากกว่าพี่น้องนะเพราะงั้นนะ มาเป็นแฟนกันนะ
ฮะอะอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โชตะฮานาเอะและนั่นก็เป็นเรื่องของพวกเราที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเปรียบดังการเริ่มต้นของ ฤดูใบไม้ผลิ ที่เรา ดอกไม้กำลังจะเบ่ง บาน